อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง แทรกเตอร์โดม Channel ครับผม อ่ะวันนี้นะครับพามาดู คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ดี ที นะครับ นี่ไถกลบ อ่าตอฟางนะครับนี่ครับ มากับผาน ซี เอ็ม ที นะครับ สองสี่อะไร น่าจะสองสี่หกนะครับ นี่ครับนี่ไถกลบตอฟางครับผม ก็สองคันครับวันนั้นก็รถอัดฟางนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรับชมกันไปแบบเพลินๆเลยแล้วกันนะครับ มือก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> พอดีวิ่งลงมาไกลหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่วิ่งสไลด์เก็บหัวงานแล้วนะครับ อ่านี่ครับ เออก็น่าจะไถง่ายอยู่นะครับเพราะว่าดินก็ไม่ถือว่าแข็งเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า อ่ายังนุ่มๆอยู่นะครับไม่ใช่นุ่มหรอกก็ยังพอดีไถนะครับไม่หล่มแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะครับดินน่ะได้อยู่แต่ว่าฟางอ่ะถ้ามันเยอะจนเกินไปมันก็จะไถยากนะครับนะ นี่นะครับ ถ้าฟางมันหนาๆก็คือเราจะไถยากมากๆนะครับ นี่นะครับรับชมแบบเพลินๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็คือที่ไถไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับผม เกือบมาไม่ทันครับเพิ่งเลิกเรียนมานะครับแปลงสุดท้ายแล้วนี่ นะครับ อึ๊บโอ้นี่ครับ โอ้โหเรียบครับ อันนี้ก็แปลงนางผมนะครับยังไม่ไถเลยนะครับ <laughs> รับชมกันแบบเพลินๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูสองสีอะไรครับ อันนี้ของค่ายอ่า ซี เอ็ม ที นะครับ ดูจากใบก็น่าจะประมาณใบยี่สิบสี่แหละนะครับ แต่ผมไม่ได้นับจำนวนลูกมันเมื่อกี้นี้ นะครับตรงไหนฟางเยอะๆก็ปาดไม่ค่อยเข้านะครับ อ่าสองสี่หกนะครับผม นี่ครับ โอ้อันนี้กำลังแต่งให้ตรงนะครับ นี่ครับ ตรงที่มันเข้ามันก็เข้าดีนะครับแต่ว่าตรงที่มันไม่เข้าก็ นี่ครับฟางมันหนานะครับมันเยอะนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ โอ้โห โอ้หมดหมดหมดครับ มายืนตรง ไว้มดพอดีเลยนะครับ นะ โอ้ยมือสั่นแล้วนี้ ว่าอยู่อะไรกัด <laughs> นี่ครับ รับชมกันแบบเพลินๆเลยครับ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้นะครับนะ เพราะว่า เอ่อ ก็ ช่วงนี้ก็พอดีผมสอบนะครับ ก็ ต้องอ่านหนังสือนะครับ นะ ครับ เอาเดี๋ยวรอชม อ่าตอนกลับมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับ มาดูมุมมองด้านนี้บ้างนะครับ รู้สึกว่ากล้องอยากสั่นๆเนาะไม่ใช่กล้องสั่นเรามือสั่น นี่ครับ โอ้โห ลูกเบียดกับการปรับตั้งนี่ถือว่า สุดยอดมากนะครับ ไม่เปเลยครับ ตรงเรียกเลย นี่ครับ เข้าลึกมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ ดูมันตัดไปแต่ละรอบครับ กินทุกลูกนะครับนี่ นะก็อาจจะมีลูกแรกเนาะมันก็ไม่ค่อยกินนะครับ อืม นี่ครับ กินสิ ทีละห้าลูกก็พอดีนะครับ นี่ครับ อันนี้คุณตาแกไถอ่ะแบบสุดปุ๊บแกจะ แต่งหัวไอหัวงานไว้ด้วยนะครับ นะ แต่ว่าสูตรผมสูตรมักง่ายครับ สูตรมักง่ายของผมก็คือ <laughs> เดี๋ยวไถเสร็จก่อนค่อยมาวิ่งแต่งนะครับ แต่ว่าถ้าแปลงนาใหญ่ๆมันก็จะเสียเวลานะครับทำแบบตาแกก็ ก็ดีนะครับ ประหยัดเวลา นะครับ แต่สูตรผมมักง่ายครับ วิ่งสุดก็วิ่งวนไปซะก่อนนะครับ นี่ครับหญ้าเยอะครับ ทั้งหญ้าทั้งฟางนะครับ เอาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม นะอ่าเอาไว้เจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแทรกเตอร์โดมนะครับ ผมก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูต่ออีกสักหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับไถกบตอฟางครับ ฤดูกาลนาก็เริ่ม ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็คือเราไถกบตอฟางไว้นะครับ ก่อนที่จะทำก็พรวนอีกรอบนะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันกับผมคลิปหน้ากับแทรกเตอร์โดมสวัสดีครับ